ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันที่ห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มาสำหรับงวดที่แล้วแนวทางก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็ให้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับสองก็มาเด้งๆเลยสำหรับศูนย์ก็มาศูนย์สี่นะครับสำหรับสองก็มาสอง สองเข้าบนล่างเลยนะครับ ขอแสดงความดีกับ เอฟ ซี มิรักที่มีความโชคดีนะครับสำหรับสปปลาวก็เข้านะครับสามศูนย์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดรูดศูนย์กับสามนะครับเพื่อความชัวร์เม็ดเดียวเน้นอยู่ที่ศูนย์นะครับฟันศูนย์นะครับ สำหรับศูนย์นะครับก็จะมีหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับก็เจาะสามคู่นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับเด่นสามก็จะมีสอง สาม สาม ห้าแล้วก็สาม หกนะครับสำหรับเด่นสาม สำหรับตัวเลขในทางชุดสามตัวก็จะมีสาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ห้านะครับสำหรับสี่ตัวก็จะมีสอง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สาม ห้า ศูนย์ ห้านะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สามนะครับสำหรับชุดเบิ้ลก็อย่าลืมเบิ้ลนะครับในงวดประจำยี่สิบห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ